สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนออนไลน์ เสริมประสบการณ์ วิชาคณิตศาสตร์แสนสนุกกันนะคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าวันนี้คุณครูจะมาเสริมประสบการณ์คณิตศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์คณิตศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูก็จะชวนเด็กๆมาบวกเลขกันนะคะทีนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะบวกเลขจากอะไรนะคะ วันนี้คุณครูก็มีรูปมาให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันนับรูปภาพกันก่อนนะคะว่าแต่ละรูปภาพเนี่ยจะแสดงจำนวนเท่าไหร่นะคะอ้าวภาพที่หนึ่งอะไรเอ่ยมะม่วงนะคะ เป็นไงคะ สีสวยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ส้มนะคะ mango and orange นะคะ ส้มกับมะม่วงนะคะ เอ้ยถูกแล้วส้มกับมะม่วงนะคะทีนี้ เด็กๆจะรู้ได้อย่างไรคะว่าส้มกับมะม่วงหรือว่ามะม่วงกับส้มเนี่ย เราจะทำยังไงคะถึงจะได้รู้ว่าสองชนิดเนี้ย เมื่อรวมกันแล้วจะได้ผลออกมาเท่าไหร่นะคะ ก็คือเด็กๆต้องเอามาทำอะไรกันคะ เอามาบวกหรือเอามาลบคะ ต้องเอามาบวกค่ะ นะคะ เด็กๆต้องนำส้มกับมะม่วง หรือว่ามะม่วงกับส้มเนี่ยเอามาบวกกันทีนี้เรามานับจำนวนกันเลยค่ะ ว่ามะม่วงมีกี่ผลนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15มะม่วงมีเท่ากับ15ผลใช่ไหมคะ ต่อไปมาดูส้มนะคะ ส้มมีกี่ผลช่วยคุณครูนับด้วยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ส้มมี12ผล เราต้องเอาเครื่องหมายอะไรลงมาด้วยคะ เอาเครื่องหมายบวกลงมาด้วยนะคะ การบวกก็คือนำของสองสิ่งมารวมกันนะคะ ก็จะเรียกว่าการบวกนะคะทีนี้15บวก12ได้เท่าไหร่เด็กๆก็ต้องเอามะม่วงกับส้มมารวมกันนะคะ เด็กๆลองนับสิคะว่าจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ติ๊กตอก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 คุณครูให้เวลานับค่ะอ้าวได้คำตอบหรือยังคะ แตนแตนแตนเท่ากับ27นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการบวกก็คือการนำของสองสิ่งมารวมกันเรียกว่าการบวกใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาหาคำตอบอีกนะคะด้วยการทำอะไรคะเขียนโจทย์จากภาพนั่นเองนะคะทีนี้ เมื่อกี้นี้โจทย์เมื่อกี้นี้ก็คือมะม่วงบวกกับส้มใช่ไหมคะทีนี้มะม่วงบวกกับส้มนี้เราก็แทนค่าตัวเลขนะคะมะม่วงเมื่อกี้เท่าไหร่คะ15บวกด้วยส้มอีก12ทีนี้เราก็จะมา แสดงวิธีทำนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆมารู้จักการแสดงวิธีทำนะคะการแสดงวิธีทำก็มี2แบบด้วยกันก็คือมีทั้งแนวตั้งนะคะแล้วก็แนวนอนทีนี้เรามาดูแนวตั้งกันนะคะแนวตั้งเด็กๆก็ต้องเขียนแสดง วิธีทำก่อนนะคะก็คือมีทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะคะเด็กๆต้องรู้จักหลัก10หลักหน่วยก่อนโจทย์ก็คือ15บวก12ใช่ไหมคะเด็กๆต้องรู้ว่าเลข1กับเลข5อันไหนคือหลัก10อันไหนคือหลักหน่วยเด็กๆก็พูดออกเสียงอยู่แล้วว่า15แสดงว่า10ก็คือเลข1หน่วยก็คือเลข5เด็กๆก็เขียนแทนค่าลงไปเลยให้ตรงช่องเลขหลัก10ก็คือเลข1หลักหน่วยก็คือเลข5บวกเราก็ใส่เครื่องหมายบวกไว้ข้างล่างอยู่ข้างหลังเลข5เอาไว้นะคะต่อไปก็บวกด้วย12เราก็แทนค่าใส่ลงไปเลย1ก็อยู่ที่หลัก10 2ก็อยู่ที่หลักหน่วยเหมือนเดิมทีนี้เรามาดูซิว่าหลักหน่วยเด็กๆเห็นหรือเปล่าคะหลักหน่วยมีตัวเลขอยู่2จำนวนก็คือเลข5กับเลข2ทีนี้เด็กๆคิดสิคะ5บวก2ได้เท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก5บวก2ก็ได้เท่ากับ7นั่นเองทีนี้เรามาดูหลัก10ก็คือ1บวกกับ1ก็กลายเป็น2เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ27ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูแนวนอนบ้างนะคะแนวนอน ก็เหมือนเดิมเลยเราก็เขียนเหมือนโจทย์เลยอันนี้ก็จะเป็นการคิดเลขเร็วๆหน่อยนะคะหลักแนวนอนนี้นะคะก็คือ15บวก12ทีนี้เรามาดูนะคะเราจะคิดได้อย่างไรนะคะเด็กๆก็ต้องรู้ว่า15กับ12 15จำนวนนี้อะไรคือหลัก10อะไรคือหลักหน่วยส่วน12จำนวนนี้อะไรอยู่ในหลัก10อะไรอยู่ในหลักหน่วยเด็กๆรู้ไหมคะ ข้างหลังก็คือหลักหน่วยนั่นเองหลักหน่วยของทั้งสองจำนวนนี้ก็คือเลข5กับเลข2ใช่ไหมคะคุณครูทำลูกศรให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆจะได้ไม่งง หลักหน่วยก็คือ5บวกกับ2ก็ได้เท่ากับ7ใช่ไหมคะส่วนหลัก10ก็คือ1บวกกับ2ใช่ไหมคะเอ้ยไม่ใช่คุณครูพูดผิดไปเดี๋ยวเด็กๆจะได้รู้ว่าเด็กๆตั้งใจฟังคุณครูหรือเปล่าหลัก10ก็คือ1บวกกับ1นั่นเองนะคะ1บวกกับ1ก็กลายเป็น2เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ27เหมือนกันเด็กๆก็มีวิธีคิดได้หลายรูปแบบเลยนะคะเด็กๆจะทำแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนก็ได้ถ้าแนวนอนก็จะคิดแบบเร็วหน่อยนะคะคนไหนที่เก่งแล้วก็สามารถคิดได้เลยว่าเอาเลข2ตัวนี้อันไหนคือหลักหน่วยก็เอามาบวกกันอันไหนคือหลัก10ก็เอามาบวกกันนะคะอันนี้ก็คือการคิดเลขแบบง่ายๆนะคะสำหรับเด็กอนุบาล3นะคะเด็กๆเรียนมาแล้วคุณครูเคยสอนเด็กๆมาแล้วนะคะห้ามลืมนะคะอ้าวต่อไปนะคะ คุณครูก็ฝากจำนวนโจทย์ต่างๆเอาไว้ให้เด็กๆได้บวกเลขกันนะคะทีนี้เด็กๆลองคิดสิคะว่าเด็กๆเนี่ยจะทำแนวนอนดีหรือแนวตั้งดีนะเด็กๆต้องไปฝึกฝนคิดอยู่ที่บ้านนะคะเนี่ยคุณครูให้ไว้3ข้อเองง่ายๆนะคะ22บวก14ได้เท่าไหร่เอ่ย15บวก33ได้เท่าไหร่เอ่ย47บวก40ได้เท่าไหร่เอ่ย หวังว่าเด็กๆคงจะตั้งใจทำแบบฝึกที่คุณครูฝากไว้ให้นี้นะคะไม่ยากเลยคิดวันละนิดนะคะคิดวันละนิดวันละหน่อยนะคะฝึกทักษะในการคิดนะคะคุณครูก็ฝากให้เด็กๆไว้เพียงแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คิดถึงเด็กๆนะคะบ๊ายบาย